นี่คือออมแอม เด็กม.กรุงเทพ สถานะโสด
เออมึงทำไมมึงยังโสดอยู่วะไม่หาแฟนสักคนหนึ่งอะ
ก็กูไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักไงมึง
อืมจ้า
เห็นว่ามึงมีเพื่อนหล่อก็แนะนำสิ เพื่อนจะได้ไม่โสดไง
อ่ะคนนี้อะ
แหม รีบเลยนะ คิดว่ากูจะชอบหรือไง
เนี่ยเนคณะนิเทศเป็นไง
ชอบเลยอ่ะ
แหมไม่ค่อยเลยนะ
น่ารักกับมึง แนะนำหน่อยนะ
ได้เดี๋ยวจัดให้
คุณอาจจะคิดว่าถ้าเธอชอบเขาแหละ ก็คงไม่มีอะไรยากที่คนสองคนจะได้เป็นแฟนกัน
มึงว่างไหมมาหาที่คณะหน่อยดิ
เออได้เดี๋ยวกูไป
อะไรหรอ
แต่จะมีแค่อุปสรรคเดียว นั่นก็คือ เธอเขินเขามาก
เอ้าไปไหนอะ
เอ้ามึงเป็นไงมีอะไรไหม
พอดีกูมีคนอยากแนะนำให้มึงรู้จักแต่ตอนเนี้ยหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
หรอ ไหนวะ
มึงวันนี้มึงกลับไปก่อนนะวันหลังค่อยมาใหม่
เอ้าแล้วมึงเรียกกูมาทำไมเนี่ย
เออนะอ่ะเอาไปก่อนนะ
น้ำมันยิ่งแพงๆอยู่
แต่เพื่อนก็ช่วยเป็นสะพานให้เธอกับเขาได้เจอกันอีก
มึงว่างปะ มาถ่ายรูปหลังมอกัน
เออได้
ฮะถ่ายรูปถ่ายรูป จะไปไหนมานี่เลย มาถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายให้มาเร็ว ยิ้มเร็วหนึ่งสองสาม มันบิดอะไรขนาดนั้นวะโอ้ คนละบิดแล้วนะ นั่นก็คนละบิด
เขินอะไรขนาดนั้น เอ้าเดี๋ยวนั่นรถกู
ถึงแม้ว่าเพื่อนจะพยายามเป็นสะพานแค่ไหน แต่ก็ดูไม่คืบหน้าไปมากกว่านี้
ทำแล้ว
ทำการ์ดแต่งงาน
โอ้โหรีบเนาะ ว่างเหรอเนี่ยไม่ทำงาน
มึงกูว่าเรียนจบสัก2 ปีได้แต่งพอดี
ค่ะ
เธอจึงทำได้เพียงฝันกลางวันถึงเขาแค่นั้น
รออะไรอ่ะ
รอเนอยู่
โอ้ยเร็วๆอาจารย์จะล็อกห้องแล้วเนี่ย
แป๊บนึง
ไปเถอะ
เดี๋ยวก็มาแล้วนั่นไงนั่นไง มาแล้ว
ไปไหมน้อง
ไม่ไปค่ะ
สามคนเนี่ยปะทีเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โหแล้วจะโบกทำไมวะโอ้โหเสียเวลาทำมาหากินหมด
ไปเถอะมึงไปเร็ว
แป๊บนึงนะ
มันเนี่ยอาจารย์จะมาแล้ว
มาแน่ๆเดี๋ยวก็มา
ไหนอะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้ว
อาหารมาส่งครับ
ไม่ได้สั่งนะคะ
ของกูเอง
มึงจะมาสั่งอะไรตอนนี
เอาขึ้นไปบนห้องไปเถอะไปไปมันไม่มาแล้วเนี่ย
้ แป๊บนึงเดี๋ยวมันก็มา
มันไม่มาแล้วไป
เดี๋ยวมันก็มา
ไป
แล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์กันอีกเลย
เรียนจบแล้วให้รางวัลตัวเองหน่อยดีกว่า แมวสักตัวแล้วกัน เฮ้ย เลี้ยงแมวด้วยเหรอเนี่ย แมวเนเหรอน่ารักจัง
ใช่ใช่
เนเอามาจากฟาร์มไหนอะ แนะนำหน่อยดิ อยากเลี้ยงบ้างอะ
ได้ได้ว่าแต่มาดูแมวที่ห้องเราไหม
เขาชวนไปดูแมวที่บ้าน เท่ากับ เขาชอบเราเหรอ
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับมาสานสัมพันธ์กันจริงๆสักทีไม่มีแล้วล่ะความเขิน มีแต่ความรักล้วนๆเลยล่ะ
แอม เรามาลองคบหาดูใจกันไหม
โหมาจากยุคไหนเนี่ย โบราณจัง
งั้นเราเป็นแฟนกันนะ
บางทีความรักก็เป็นเรื่องของจังหวะเวลา ต่อให้เจอคนที่ใช่ แต่ถ้าช้าหรือเร็วเกินไปก็เท่านั้น แต่ถ้าเวลานั้นคือถูกกำหนดมาให้เขาและเธอแล้ว ขอเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่ได้พบกัน ความรักของเขาและเธอ ก็จะก่อเกิดขึ้นมาทันที